ส่วนผสมอาลัวดอกไม้นะคะ ก็จะมีอยู่ 4 อย่าง แป้งสาลี 220 กรัม น้ำตาลทราย 400 กรัม กะทิ 500 กรัม แล้วก็นมสดจืด 250 กรัม นำส่วนผสมที่เป็นของแห้งคือแป้งสาลีกับน้ำตาลทรายมาผสมกันก่อน แล้วก็เคล้าให้เข้ากันนะคะ เคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็จะเติม กะทิ ใส่ลงไป แล้วก็นมสดใส่ลงไป คนทั้งหมดให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็แป้งคนให้เข้ากัน ใส่กลิ่นมะลิไปครึ่งช้อนชา ใส่กลิ่นมะลิเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะคน ครึ่งช้อนชานะจ๊ะ ครึ่งช้อนชา เราก็จะคนทั้งหมดให้เข้ากันให้น้ำตาลทรายแล้วก็แป้งละลายให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราจะนำไปกรอง กรองเพื่อเวลากวน เราจะได้เนื้อขนมที่เนียนสวยงาม แล้วเราจะเปิดเตา กวนแล้วนะคะ เปิดเตาไฟกลางค่อนข้างอ่อน เราก็จะกวนไปเรื่อยๆนะคะ กวนไปในทางเดียวกัน เดี๋ยววนซ้ายก็วนซ้าย จะวนขวาก็วนขวานะคะ กวนไปในทางเดียวกัน เขาก็จะค่อยๆ ค่อยๆขึ้นเป็นลิ่ม อาลัวที่เราจะนำมาขึ้นรูปเป็นดอกไม้หรือว่าจะมาบีบเป็นดอกไม้เนี่ยนะคะ เราจะ ใช้ปริมาณน้ำตาลที่น้อยกว่าอาลัวปกตินะคะ เพราะว่า ส่วนมากแล้วเนี่ยเราก็จะนำไปตกแต่งนะ เป็นหน้าขนม ตกแต่งขนมชั้นหรือว่าขายเป็นดอกๆนะคะ ซึ่งดอกไม้อาลัวแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอาลัวสด เขาจะนิยมทานสดกัน แต่ว่าก่อนที่จะนำไปทานสดเนี่ย เวลาที่เราขึ้นรูปเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราจะต้องนำเขาเข้าไปอบก่อนให้แห้งนิดนึง ไม่งั้นเนื้อขนมเขาจะเละเกินไป ตอนนี้ก็ค่อยๆหนืดขึ้นนะคะ คือต้องใจเย็นนิดนึงห้ามทิ้งเตาเด็ดขาด เวลาที่เราคนเนี่ยเราจะสัมผัสได้ คือ จะใช้พายยางนะคะพายซิลิโคนเนี่ยเราจะสัมผัสเนื้อขนมได้ว่าตอนนี้เนื้อขนมเนี่ย เขาจะต้านมือนิดนึงคือค่อยๆขึ้นเป็นริมๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเวลาที่กวนเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างไร ก็ลองจับเวลาดูแล้วนะคะ เวลาที่เรา กวนอาลัวเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก15นาทีนะคะ อันนี้เวลากวนเท่านั้นนะคะไม่เกี่ยวกับเวลาที่เตรียมเครื่อง ตอนนี้เริ่มหนืดแล้วค่ะ พอเขาขึ้นเป็นริมๆแบบนี้นะคะ อันนี้จะเริ่มแล้ว เราก็จะเบาไฟนะคะ ให้เป็นไฟอ่อน เมื่อสักครู่นี้เรากวนไฟกลางค่อนข้างอ่อนใช่ไหมคะ ตอนนี้เราจะเบาให้เป็นไฟอ่อน ใครที่จะทำขนมแบบขนมกวนเนี่ยนะคะ ต้องเตรียมข้อมือไว้ให้ดีๆ ข้อต้องแข็งพอสมควรเลยทีเดียว ไม่งั้นขนมที่กวนออกมาเนี่ย มันจะไม่ได้ดังใจนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ เป็นตัวละ แต่ว่ายังแฉะอยู่ สังเกตดูขนมยังติดไม้พายอยู่นะคะ ขนมเนี่ย ถ้าเราจะนำไปใช้ขนมอาลัวเนี่ยค่ะ ถ้าเราจะนำไปใช้เนี่ย เรา เวลาที่ปั้นเป็นดอกนะ นำไปบีบเป็นดอกเนี่ย เราจะต้องกวนเขาให้แห้ง ไม่ให้เขาติดไม้พายนะคะ พอแห้งเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ จะไม่ติดมือด้วย แล้วก็ไม่ติดไม้พายเนี่ย เราก็จะนำเขาลงจากเตา แล้วก็ มานวดเขาข้างล่าง เพื่อให้เขาคลายความร้อนนิดหนึ่ง ไม่งั้น ขนมเขาจะระอุอยู่ข้างในแล้วกลายเป็นไอน้ำ มันจะทำให้ขนมแฉะ ต้องตีเขาหน่อยนะคะ เพราะว่าข้อมือไม่ค่อยแข็งแรง ก็เลยจะต้องใช้วิธีนี้นะคะ กวนไปตีไป เพื่อให้ขนมเขาคลายความร้อน แล้วก็ให้ขนมเขายืดหยุ่นได้ดี เราจะแบ่งขนมเป็น3สี วันนี้จะทำ3สี สีแดง สีฟ้า แล้วก็สีม่วงนะคะ มันจะมีวิธีการผสมสีอีกต่างหาก เดี๋ยวเราจะบอกให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ จากขั้นตอนผสมสีเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะไปบีบดอกไม้อาลัวกันละค่ะ การผสมสีเนี่ยควรจะผสมในระหว่างที่เขายังอุ่นๆอยู่ มันจะผสมง่ายนะคะ และแต่ละสีก็จะมีเทคนิคมีขั้นตอนนะคะ พอจะได้สีสวยๆมาก็ต้องมีเทคนิคนิดนึง